สื่อต่างชาติว่ายังไงบ้างนะแต่ว่าก่อนจะไปดู reaction หรือมุมมองของสื่อต่างชาติต่อสถานการณ์การเมืองไทยในขณะนี้นะคะขออนุญาต อ่านข้อความของคุณทักษิณชินวัตรนะคะซึ่งได้มีการโพสต์โดยทีมงานทันทีหลังจากที่คุณทักษิณถูกพาตัวไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะโดยการโพสต์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณทักษิณได้เขียนนะคะบอกว่าพี่น้องประชาชนที่เคารพด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานอภัยลดโทษจำคุกแก่ผมคงเหลือเวลาหนึ่งปีนับเป็นพระมหากรุณา ครอบครัว คุณทักษิณบอกว่าขอน้อมรับและพร้อมเข้าสู่กระบวนการตามคำพิพากษาในวันนี้โดยระบุว่าตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมพยายามผลักดันทุกนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองของประเทศไทยให้พรรคการเมืองแข่งขันกันด้วยนโยบายสร้างประชาธิปไตยที่กินได้จากผลงานของรัฐบาลที่ทำได้จริงซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดในฐานะนักการเมืองจากการเลือกตั้งของประชาชน คุณทักษิณเขียนต่อนะคะบอกว่าแม้ว่าทุกคดีจะเกิดขึ้นหลังการรัฐประหารรัฐบาลของผมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่วันนี้ขอมองไปข้างหน้าให้ทุกอย่างที่ผ่านมามีข้อยุติทั้งการต่อสู้คดีตามกฎหมายและความขัดแย้งใดๆอันเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับตัวผมแล้วก็ขอบคุณ พี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนักการเมืองสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็เพื่อนมิตรทั้งหลายที่เคียงข้างกันทั้งในยามสุขและยามยากโดยระบุนะคะว่าที่ตัดสินใจเลือกทางเดินนี้เพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคนเดินไปข้างหน้าทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนคุณทักษิณได้ปิดท้ายนะ โพสต์นี้ทบทวนอีกครั้งเป็นโพสต์โดยทีมงานปิดท้ายนะคะบอกว่าด้วยอุดมการณ์และจิตวิญญาณที่เรามีร่วมกันมาจนกว่าจะถึงวันที่เราได้เดินทางร่วมกันอีกครั้งจากวันนี้แม้ผมจะไร้อิสรภาพแต่ยังมีเสรีภาพทางความคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนแล้วก็จะรักษาความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อใช้เวลาในชีวิตที่เหลืออยู่รับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์แผ่นดินไทยและประชาชนคนไทยไม่ว่าจะในสถานะใดนับจากนี้นะคะแล้วก็เขียนว่าโพสต์โดยทีมงาน ทีนี้ มีความเห็นทางด้านแง่มุมกฎหมายพอสมควรแต่ว่าจะขออนุญาตผ่านไปก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่ได้คุยอาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีต่อประเด็นเรื่องของ ทางกฎหมายนะคะเอาสั้นๆก็ได้มีความเห็นจากนักวิชาการท่านหนึ่งก็คืออาจารย์มุนินทร์พงษาปานเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ของธรรมศาสตร์อาจารย์ได้โพสต์ข้อความโดยเขียนหัวข้อว่าข้อสังเกตทางนิติศาสตร์ที่มีต่อคำสั่งศาลฎีกากรณีการบังคับโทษจำคุกคุณทักษิณฮะ สองข้อข้อแรกก็คือคำสั่งที่วินิจฉัยว่าการบังคับโทษจำคุกคุณทักษิณไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ต้องกลับไปรับโทษจำคุกอีกเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในทางนิติศาสตร์ไม่ใช่เพราะเป็นการส่งอดีตนายกเข้าคุกจริงๆเป็นครั้งแรกแต่เพราะเป็นครั้งแรกที่ศาลฎีกาเข้ามาตรวจสอบการบังคับตามคำพิพากษาซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายบริหารนะหมายความว่าอะไรหมายความว่าคดีนี้มีการตัดสินไปแล้วและคนที่ต้องบังคับใช้คำสั่งคำพิพากษาคือกรมราชทัณฑ์นะปกติจะไม่มีการโยนกลับมาให้ศาลพิจารณาอีกแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ศาลฎีกาเข้ามาตรวจสอบการบังคับตามคำพิพากษา ของหน่วยงานที่อยู่ภายใต้ฝ่ายบริหารหรือฝ่ายรัฐบาลก็คือกรมราชทัณฑ์นะ อันนี้อาจารย์ก็บอกว่า เพราะฉะนั้น ต่อจากนี้ จะคืออะไรเพราะว่าการที่ศาลฎีกาตีความกฎหมายว่าตนมีอำนาจเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความไม่เชื่อมั่นต่อการทำหน้าที่ของฝ่ายบริหารในการบังคับตามคำพิพากษา นะฮะ มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่ทำให้เกิดการร้องขอตรวจสอบการบังคับโทษในคดีอื่นๆอีกด้วยหรือไม่นะยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าพี่นาขึ้นศาลนะแล้วถูกตัดสินจำคุก แล้วก็ปรากฏว่า มีคนไม่มั่นใจว่าพี่นารับโทษสมควร แก่โทษจริงหรือเปล่า ไปยื่น ศาลฎีกานะอันเนี้ย ยกตัวอย่างพี่นาก็ผิดยกตัวอย่างนักการเมืองแล้วกันนะฮะเพราะว่าเป็นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะอย่างเช่นจะมีคดีใดคดีหนึ่งก็ได้นะแล้วก็มีการกลับไปยื่นให้ศาลฎีกาอีกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้ก็น่าสนใจว่าในทางกฎหมายเขาจะถกเถียงยังไงกันนะฮะปิดท้ายกันด้วยความเห็นของสื่อต่างชาตินะเราให้ความสำคัญกับความเคลื่อนไหวในกัมพูชาเดอะพนมเปญโพสต์นะสื่อของกัมพูชาพาดหัวว่าทักษิณ sentenced to year in prison after court rules hospital stay invalid หรือทักษิณถูกจำคุกหนึ่งปีหลังศาลชี้ว่าการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ โดยในเนื้อหาระบุว่าคุณทักษิณกลับไทยเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช่ไหม เออหลังลี้ภัยอยู่ในต่างแดนตอนแรกถูกตัดสินจำคุกแปดปีจากข้อกล่าวหาคอร์รัปชันและใช้อำนาจในทางไม่ชอบแต่ก็ถูกคุมขังเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ไปอยู่ในห้อง วี ไอ พี จนได้รับการปล่อยตัวโดยการพ้นโทษในหกเดือนต่อมานะโดยอดีตนายกรัฐมนตรีตอนนี้ เจ็ดสิบสี่ ปีได้เดินทางกลับไทยเมื่อวานนี้หลังจากเดินทางไปต่างประเทศช่วงสั้นๆโดยปฏิเสธรายงานข่าวนะว่าเขาหลบหนีการสอบสวนอยู่นะนี่ก็คือพนมเปญโพสต์นะคะส่วน Channel News Asia ของสิงคโปร์พาดหัวรายงานนะคะว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรของไทยถูกจำคุกหลังศาลตัดสินว่าการพักในโรงพยาบาลไม่ชอบด้วยกฎหมายไทย ex Prime Minister ทักษิณชินวัตร jail as court rules hospital study uh, stay unlawful นะ โดย Channel News Asia ระบุนะคะว่าคำตัดสินนี้เป็นแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอีกครั้งต่อครอบครัวชินวัตรซึ่งเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลต่อการเมืองไทยมาเกือบสองทศวรรษ <coughs> โดย Channel News Asia ระบุว่าบุคคลที่รายล้อมคุณทักษิณต้องเผชิญช่วงเวลาแห่งการชำระสะสางทางการเมืองนะ หลังแพทองธารชินวัตรบุตรสาวถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินพ้นตำแหน่งนายกเมื่อ สิบเอ็ด วันก่อนหน้านี้และถือเป็นนายกคนที่หกจากครอบครัวชินวัตรที่ต้องพ้นจากตำแหน่งจากการถูกศาลตัดสินหรือไม่ก็การรัฐประหาร ส่วน The Star ของมาเลเซียพาดหัวนะคะว่าทักษิณ vows to serve monarchy and nations as he returns to prison เออหรือคุณทักษิณให้สัญญารับใช้สถาบันพระมหากษัตริย์และประเทศชาติในขณะที่กลับสู่เรือนจำ The Star ระบุนะคะว่าคำตัดสินของศาลที่สั่งให้คุณทักษิณกลับไปรับโทษหนึ่งปีในเรือนจำเป็น a dramatic development หรือเป็นความเคลื่อนไหวที่ดราม่ามากนะ ไม่ใช่ครั้งใหญ่เลยเป็นดราม่าก็คือแบบ เอ่อไม่ต้องแปลนะคือดราม่ามากความเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นการสิ้นสุดช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนสำหรับนักการเมืองวัย เจ็ดสิบหก ปีคนนี้ที่กลับมาประเทศไทยหลังการลี้ภัยในต่างแดนนานถึง สิบเจ็ด ปีนะ ไปดูสื่อตะวันตกบ้าง ซี เอ็น เอ็น ของสหรัฐพาดหัวข่าวศาลสูงสุดสั่งอดีตนายกทักษิณชินวัตรจำคุกหนึ่งปี ซี เอ็น เอ็น บอกเขาว่าคำตัดสินวันนี้เป็นคดีสุดท้ายจากสามคดีต่อตระกูลชินวัตรซึ่งมีอิทธิพลต่อการเมืองไทยกว่า ยี่สิบ ปีหลังจากก่อนหน้านี้คดีหนึ่งหนึ่งสองศาลมีการยกฟ้อง แล้ว ซี เอ็น เอ็น ชี้นะคะว่าตอนนี้ไทยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเพราะว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา คนที่ถืออำนาจในการเมืองไทย ถ้าไม่ใช่ตระกูลชินวัตรก็เป็นตัวแทนหรือไม่ก็กองทัพ แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพรรคเพื่อไทยหลุดจากการเป็นรัฐบาลและนายอนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีและถือเป็นนายกคนที่สามในรอบสองปีนะคะ นี่ก็คือความสนใจของสื่อต่างชาติที่มีต่อการเมืองไทยในวันนี้นะคะ